ตอนนี้ผมดึงไฟล์จาก ZBrush ลงโปรแกรมเคลื่อนไหวแล้วครับ เฮ้ยชิบหายแล้วเอาโหลดกันใหม่เลย โปรแกรม Mixamo อะโหลดแบบง่ายๆ ปั้น ZBrush หรือปั้น Nomad เสร็จ หรือปั้นใน Blender เสร็จ หรือปั้นโปรแกรมอื่น ก็เอามาใส่ Mixamo เต้น แต่ผมลืมไม่ได้ทำนาน เอาสีมาด้วย ผมไม่ไม่สามารถเอาสีลงมาได้เนี่ย โอ้ ต้องทวนกันอีกอะก็ดีนะที่คิดรับสอนพิเศษ ผมไม่ได้มาทวนเนี่ยเนี่ย ถ้าเกิดมีคนมาสอน ถ้าเกิดมีเด็กมีคนมาเรียนพิเศษ ทรี ดี เนี่ย ผมต้องทวน Nomad อีกเนี่ย เพราะว่าผมจะให้เรียนใน Nomad นะ เพราะว่า Nomad มันพกพาไปไหนสะดวกกว่าเป็นโทรศัพท์ไง โอเคครับ เดี๋ยวคอยเครื่อง Simulate จะมาเคลื่อนไหวกัน ก็พอใจที่จะพอใจลงพอใจเด็กอนุบาลอยากเรียน ทรี ดี <laughs> คุณพ่อเขาก็อยากจะให้วาดอย่างเดียวอะไรเงี้ย แต่โลกไปไกลแล้วผมโอ้คุณพ่อครับมันไม่อะไรขนาดนั้นคุณพ่อก็กลัวพอใจจะติดเกมไงกว่าคุณพ่อจะอนุญาตได้ เนี่ยก็มาปั้น ทรี ดี เสร็จก็มาตามจุด แต่ผมชุดบิกินี่สีเต๋อเอาลงมาไม่ได้นะผมเดี๋ยวผมต้องทวนหน่อยผมต้องเอาไฟล์อะไรมา เพราะเอาลงมามันต้องใช้สองไฟล์เนี่ย กว่าจะลงโปรแกรมนี้ได้นี่ใช้สองไฟล์เนี่ยโอ้ย ไม่ได้ทำนาน แล้วก็อะไรเนี่ย สีอะไรสีสีมันเนี่ย โอ้ย สีเขียว สีอะไรเนี่ย สีฟ้า สีฟ้าอยู่ตรงคอ สีฟ้าเป็นคอ Mixamo โปรแกรม Mixamo สีส้ม สีส้มตรงเข่า สีเหลืองตรงศอก เฮ้เนี่ยก็เป็นโปรแกรมแต่ใครทำโฆษณาแบบไม่จริงจังมากก็ใช้โปรแกรมนี้ให้เคลื่อนไหวกันได้มีอีกหลายโปรแกรมเลยครับ บางครั้งไปถ่ายรูปงานคนอื่นมาตรงนู้นตรงนี้ เอ ไอ แม่ง simulate เป็น ทรี ดี เลย โอ้โห ขี้โกงขี้แปลง แต่ก็ใครสะดวก แต่ผมเป็นศิลปะผมก็ต้องปั้นด้วยตัวเอง โอเคครับ มาดูกัน เอาละ simulate ละ นางแบบผม <laughs> พอสีไม่มีก็เหมือนดินธรรมดา บีกาบิกินี่เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะผมต้องหาทวนกัน มันเอาไฟล์อะไรลงมั่งนะ อันนี้จะลง Mixamo ได้ต้องใช้สองไฟล์ มันถึงจะแสดงอยู่ใน Mixamo สีนี่มันต้องไฟลงวะ <laughs> ทวนเนี่ยเออคืนนี้อาจจะนั่งอ่านหนังสือผมมีอารมณ์เชื่อมดินนะนางแบบคนนี้สองเนี่ย เออเดี๋ยวมีแรงอะนะก็ทำไปก็ก็แก๊กแก๊กไว้เก็บตังค์ไว้ ซ่อมเครื่องไว้ โอ้ถ้าเกิดเครื่องไม่พังเนี่ยนะ ผมคงฉีดโมทั้งวันนะแบบทั้งก่อนเขียนดีๆพระทั้งวันทั้งคืนฉีดโมทั้งวันทั้งคืน ฉีดข้ามวันข้ามคืน <laughs> โอเคครับ แล้วดูไงกัน ซิมูเลตเนี่ย สีแม่งหาย ผมไม่ทวนสีอะนะ ไฟล์ลงวะ อันนี้เคลื่อนไหวแบบง่ายๆครับ แต่ถ้าเกิดเป็น advance อะไรเงี้ยก็คงแบบก็จะนานแล้วสีเสือนี่แบบพร้อมเลยอะไรเงี้ย เพราะเราเอาเข้าไปขยับในโปรแกรมเลยแล้วก็ มีวิดีโออัดในนั้นเลย อันนี้ให้เนี่ย ขยับอะนางแบบผม อ่ะเต้นดีกว่า นี่มา เนี่ย นี่ขึ้นเนี่ยแล้วก็เลือก เลือกค่าเต้น หลักๆก็อยู่ที่การปั้นในอย่างนี้ เอ ไอ มันทำได้หมดแหละ ซูมออกยังไงวะเนี่ย อ่ะนี่ละมั้ง เดี๋ยวซูมเข้าซูมออกอ่ะ นี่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 ซูมเข้าซูมออก ก็เลือกท่าทางเนี่ยเนี่ยเป็นแค่นี้ก็ได้แล้วก็เราก็มีทำ ทรี ดี ตัวหนังสือข้างๆว่าเป็นร้านอะไรอะไรเงี้ย หลักๆก็อยู่ที่การปั้น ทรี ดี นะ คุณปั้น ทรี ดี เป็น ขยับนี่คุณจะขยับเอง Advanced หรือคุณจะให้ เอ ไอ ขยับอันนี้ เอ ไอ ขยับก็ง่ายแต่มันจะตายตัว เรากำหนดไม่ได้เราแค่เลือกเองนะ มันมีต้องหลายแบบ ต้องหลายแบบ เป็นนี้มั้งเป็นนี้มั้ง โอเคนะครับ ก็ส่วนมากเขาก็เอาไปใช้ในเกมบางตอนบางอยากให้ตัวละครเขาขยับอะไรเงี้ย เลือกค่าเต้นไหนผมเอาเพลงใส่เข้าไป ค่าเต้น นางแบบผมนางแบบผมเต้นบีบอยเลยดีไหม โอเคครับเดี๋ยวผมทำวิดีโอเต้นแล้วก็จบเลยเดี๋ยวกัน ผมอยู่สวนหาดเก้าเหรียญลพบุรีครับยังไงมากินข้าวนะครับเก้าเหรียญมีข้าว ตามสั่งมี กาแฟ ไม่ใช่ร้านหรูหราแบบ ไฮโซตามห้างแบบร้านหรูๆนะครับเป็นอาหารข้างทางดูวิวตามทุ่งนาดูภูเขาลมเย็นๆสูดอากาศสดชื่น ไม่ใช่ตามห้างตามอะไรนะครับ แล้วก็ อะไรล่ะมีอาหารอีสานเสาร์อาทิตย์มีก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็มีสเต็ก แล้วก็ ข้าวหอมก็จะมีน้ำแพ็คขายตรงแล้วก็มีนวดสปาเก้าเหรียญมีนวดแผงไทย แล้วก็มีขายปุ๋ยด้วย ผมปั้นพระหลังบ้านนะครับงองแงง <laughs> โอ้โหเต้นบีบอยใหญ่เลย โอเคครับเนี่ยทำ ทำแค่นี้ให้ผมปั้นตัวการ์ตูนที่ต้องการหรือล้อเลียนหน้าพวกคุณ แล้วก็เอา เอ ไอ ขยับแล้วก็เขียนตัวหนังสือก็ได้ เดี๋ยวดูแล้วคืนนี้ผมจะอ่านหนังสือเนี่ยผมจะเอาสีลงมาเนี่ย สีผมหายเนี่ย แป๊บนึง เออบีบอยใหญ่เลย บีบอยใหญ่เลย อือหือ บีบอยใหญ่เลย <laughs> น้องแบบผมดีบิกินี่เต้นบีบอยใหญ่เลย โอเค อ่ะเดี๋ยวผมทำวิดีโอกันให้นางแบบผมเต้น ดีๆหน่อยแล้วกันทางแข้งทางขาอะไรก็ไม่รู้ เป็นบีบอยห้าวๆไม่รู้โอเคครับผมจุดสนหันเกาเหรียญลพบุรีครับไปแล้ว เดี๋ยวมาดูเต้นกัน